นะครับผู้บริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน ท่านรองณัฐวุฒินะครับจะคุยหารือแก้ปัญหาในที่ประชุม นะครับพันกว่าคนนะครับดังที่ท่านทราบอยู่แล้ว แต่สักครู่เนี่ยจะให้ รายงานต่อที่ประชุมเนี่ยไฟฟ้าก็ดี
因为那个省长他说他是
นะครับ การอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆก็ดี
现在就是副省长就。
นะครับ หยุดดำเนินกิจการ เป็นเวลา 14 วัน นะครับถึงในวันที่ 4 นี้นะครับจะต้องมีการหารือด้วย นะครับในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะถามทางคุณโจนะครับว่าขณะนี้เนี่ย ท่านอยู่ตรงจุดไหนแล้วจะเดินการเนี่ยผมจะมอบให้ท่านรองณัฐวุฒิเป็นประธานที่ประชุมแทน
他说大概10 点半左右，那他会跟你通。OK，啊，他了解了，他知道。
ข้อสั่งการของท่านรองณัฐวุฒิเป็นเหมือนข้อสั่งการของผู้ว่าการจังหวัดนะคุณโจ
副省长的那个在这次会议的那个协调以后，就是正式生效。
ครับเพื่อให้การดำเนินการต่อไปได้เนี่ย ก็จะดำเนินการไปตามวาระการประชุมที่ผมเรียนแล้วใน2ประเด็นครับงั้นขอเริ่มตั้งแต่รายงานสถานการณ์นะครับเพราะนั้นก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับขอบคุณมากและ
他是来的，开始。
โอเคจะมาคุณโจมาคนเดียวลูกค้าที่มาจากต่างประเทศนี้จะไม่มา survey ที่นี่โอเคครับก็เดี๋ยวให้คุณโจ รีบมาก็แล้ว
ชั้นล่างก็มี โอ้ชอบชาร์จ ทำได้